ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 8 มกราคม 2569 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์วันนี้ เป็นวันที่การงานจะโดดเด่นด้วย พลังแห่งจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์นำพาให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนัก ด้านความรักจะเต็มไปด้วยความโรแมนติกและความอ่อนหวาน การเปิดใจสื่อสาร ความรู้สึกดีๆ จะนำพาความสุขและความตื่นเต้นมาสู่ทั้งสองฝ่าย สีเขียวและสีฟ้าเป็นสีนำโชคที่ส่งเสริมด้านการเงินและการค้าขาย นำพาผลกำไรและผลตอบแทนที่ดีมาให้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นทิศที่เสริมสร้างพลังอำนาจ วาสนาบารมี และทำให้เป็นที่เคารพน่าเกรงขาม ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคล คือช่วง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารวันนี้นั้น การงานอาจจะต้องอาศัยความอดทน และความพยายามเป็นพิเศษ แต่ก็จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย และได้รับการยอมรับจากผู้อื่นได้สำเร็จ ด้านความรักต้องใช้เวลาและความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยให้กับทั้งสองคน สีน้ำตาลเป็นสีมงคลที่ส่งเสริมด้านโชคลาภและความสำเร็จในการทำงานต่างๆทิศใต้ เป็นทิศที่เสริมความรักการอุปถัมภะจากผู้ใหญ่และความช่วยเหลือในหลายด้าน ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคล คือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ วันนี้เป็นวันที่มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และกล้าที่จะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆ ด้านความรักจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี และน่าตื่นเต้น การเปิดใจรับความรักและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะนำมาซึ่งความสุข สีดำและสีเทาเป็นสีนำโชคที่เสริมธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองเพิ่มผลกำไร และนำพาโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมาให้ ทิศตะวันตกเป็นทิศที่เสริมสร้างความรักความสัมพันธ์ และอาจนำพาให้ได้พบกับคนถูกใจโดยไม่คาดคิด ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคลคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ความรู้และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในงาน จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้อื่น ทำให้เป็นที่ปรึกษาและได้รับการยอมรับในวงการ ด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเติมเต็มจิตใจ ช่วยให้คุณมีความสุขและอิ่มเอมในชีวิต สีเหลืองและสีทอง เป็นสีมงคลที่เสริมสร้างความรัก ความประทับใจ และการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการเจรจาต่อรอง ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคลคือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาและ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ความยุติธรรมและความเที่ยงตรงจะนำมาซึ่งความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และการไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและลูกน้อง ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว สีแดงและสีแสด เป็นสีมงคลที่เสริมสร้างความสำเร็จชื่อเสียงและโชคลาภ ทิศเหนือเป็นทิศที่เสริมการค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคลคือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์วันนี้ การเติบโตในหน้าที่การงานจะมาจากการนำเอาประสบการณ์เดิมมาประยุกต์ใช้ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมาย ด้านความรัก ความทรงจำดีๆ และความผูกพัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและราบรื่นขึ้นทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข สีม่วงและสีแดง เป็นสีมงคลที่เสริมความรัก ความสมหวังและความเสน่ห์ให้เป็นที่รักใคร่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่เสริมสร้างความสำเร็จ การสอบแข่งขัน และการเลื่อนตำแหน่ง ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคล คือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16:30 น.สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์วันนี้ การพักผ่อนและผ่อนคลายจิตใจจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และเห็นโอกาสดีๆที่อยู่รอบตัวนำพาไอเดียใหม่ๆ และความพร้อมในการรับมือกับความท้าทายในอนาคต ด้านความรัก การใคร่ครวญถึงความสัมพันธ์ และเข้าใจคุณค่าของคนรักจะช่วยสร้างความซาบซึ้ง และเติมเต็มความสุขให้กับทั้งสองฝ่าย สีชมพูเป็นสีมงคลที่เสริมการสนับสนุนความช่วยเหลือ และการอุปถัมภะจากคนรอบข้าง ทิศตะวันออกเป็นทิศที่เสริมสร้างผลกำไรในการค้าขายและการลงทุน ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคล คือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่คุณจะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความพยายามและความทุ่มเทของคุณ จะได้รับการชื่นชม และตอบแทนอย่างคุ้มค่า ด้านความรัก คนรักของคุณจะมอบความอบอุ่น และความสดใส เหมือนแสงตะวัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และความเอาใจใส่ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตคู่ สีขาว และสีเงิน เป็นสีมงคลที่เสริมสร้างพลังบารมีวาสนา และความเคารพยำเกรง รวมถึงโชคลาภอีกด้วย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เสริมสร้างความรักและความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงการช่วยเหลือจากมิตรสหาย ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำกิจกรรมมงคลคือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 น.ถึง 13 น.